สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้นวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ แหม่เมื่อวานเป็น วันที่ดีนะ เป็นวันที่ดีเซ็ตบวกขึ้นมา เจ็ดจุดห้าหก จุดนะ หรือคิดเป็น ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่เราได้ อ่านกราฟกันไว้นะว่าเมื่อวานเนี่ยมันลงมาถึงแนวเด้งพอดีนะ อ่า มันก็เด้งได้นะครับ แต่ แต่แนวต้านมันอยู่ตรง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม อ่ะ เป็นตัวเลขกลมๆมานะ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม ถ้าจะขึ้นต่อนะ ถ้าจะขึ้นต่อต้องยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม นะครับ คราวนี้เราก็เลื่อน ตัวแนวรับมานะ ตัวแนวรับมาอยู่ตรงนี้ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า นะ แนวรับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า โอเค เรามาดู หุ้นรายตัวกันนะ เริ่มต้นตัวแรก PTTEP อ่า เมื่อวานได้ พูดไปแล้วนะ ถ้าเขาจะขึ้นต่อมันต้องเป็นสองเขียว สองเขียวคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ อ่า นี่ก็ขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ เป็นสองเขียว เลื่อน stop loss ไว้นะ สำหรับคนที่เข้าซื้อแล้ว วางไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ แนวต้าน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ผ่าน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ไปได้ มีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์นะ ตัวถัดมา KBank เป็นแนวโน้มขาอะไร ขาลงแล้วนะ หลุด นะครับ หลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า หลุดแนวรับที่ให้ไปคือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ใครที่ขายไปแล้วก็ดีไป แต่ว่าใครที่ยังไม่ขาย อ่ะ ให้แนวรับอีกแนวหนึ่งคือ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้ ไม่ดีนะ ถ้าหลุดตรงนี้ไม่ดีนะ ตัวต่อมา Advance หลุด อี เอ็ม เอ เห็นไหมครับ เป็นเหมือนกับภาพฉายอนาคตของ KBank เลยไม่รู้ <laughs> หลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ลงต่อเห็นปะครับ ลงต่อ หลุดตรงนี้อีก หนึ่ง เนี่ย แนว สองร้อยสิบแปด อีกนะครับ โอ้โห ถ้าหลุด สองร้อยสิบแปด อีกเนี่ย แนวรับอยู่ตรงนี้เลยนะ สองร้อย บาท สี่ สตางค์ ไม่ใช่สิ สองร้อยสี่ บาท <laughs> ตอนเช้า แอดจึงเบลอๆนะ สองร้อยสี่ สตางค์ เพราะฉะนั้น Advance ไม่สนใจแล้วนะครับ AOT แนวโน้มขาขึ้น คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบหก บาท แนวต้าน หกสิบเก้า นะ ถ้าผ่าน หกสิบเก้า ไปได้ก็ เจ็ดสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ท็อป อ่า ท็อป เป็นแนวโน้ม sideway นะ เป็นแนวโน้ม sideway คนที่มีของวาง stop loss ไว้ตรงนี้ ห้าสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะ แล้วแนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบหก บาทนะครับ สำหรับตัวท็อปนะ เออ กำลังกลับตัว กำลังกลับตัว sideway อยู่ข้างล่างนะครับ อืม ผู้มีแนวต้านเยอะนะ ตัวท็อปนะ ถ้าไปได้ก็ไปอืดๆนะครับ ไปได้อืดๆนะ มาตัวนี้ JAS โอ้โห โดนตบลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ JAS นะครับ หลังจากที่ไปทดสอบนะ ไฮ บริเวณตรงนี้นะ สี่บาทสิบแปด สตางค์โดนตบลงมานะครับ อ่ะ แนวรับให้อยู่ที่ตรงนี้ สามบาทหกสิบ แล้วก็บริเวณตรงนี้ สามบาทสามสิบสอง นะสำหรับตัว JAS นะ อืม ตัวนี้เอาดีๆนะ ลูกช้าจ่ายรอบวงนะครับ เพราะว่าเห็นปะลักษณะเนี่ย คน คนที่เป็น Market Maker เห็นปะขึ้นไปสูงแล้วก็ตบ ตบโหดนะครับ เห็นไหมขึ้นสูงตบโหด ขึ้นสูงตบโหด เนี่ยเขาตบนี่หัวทิ่มเลยนะ เนี่ยตบลงมานี่หัวทิ่มเลยนะครับ เห็นปะลักษณะเขาแบบเนี้ย อย่ามายุ่งกับหุ้นของข้าอะไรเงี้ยนะครับ เออ อย่าอย่ามายุ่งกับหุ้นของข้าอะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้นะ ถ้าจะเทรดก็เทรดด้วยความระมัดระวังนะ แนวรับอยู่ที่ สามบาทหกสิบ สามบาทสามสิบ นะครับ ตัวถัดมา CPALL เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ แนวโน้มขาขึ้น คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ แนวต้านอยู่ที่ หกสิบเก้า นะ หกสิบเก้า นะครับ ถ้าดูภาพใหญ่ๆเนี่ยก็เป็นแนวโน้ม sideway เห็นไหม เราไปซื้อตรงนี้เสียเปรียบนะ ถ้าคนยังไม่มีของนะ เข้ามาซื้อช่วงนี้เสียเปรียบ ช่วงได้เปรียบคือตรงนี้ ห้าสิบแปด ห้าสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ โซนข้างล่างได้เปรียบนะครับ ขึ้นไปเขาขึ้นไปได้ไม่เยอะหรอก แล้วก็เดี๋ยวก็ลงมาสำหรับตัว CPALL นะ เพราะฉะนั้น ถ้าจะซื้อให้ได้เปรียบรอแถวนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเหลืออีกนิดเดียวนะ ตัวถัดมา S N N P อ่า ตัวนี้ทำ all time high นะครับ all time high เป็นที่เรียบร้อยอ่ะ นะ เห็นปะ all time high แล้วนะ S N N P นะครับ แนวต้านถัดไป ยี่สิบสองบาทหกสิบสตางค์นะแนวแนวต้านถัดไป ยี่สิบสองบาทหกสิบสตางค์คนที่มีของตอนนี้วาง stop loss ไว้ที่ สิบแปด บาทนะครับ สิบแปด บาทนะ ตัวต่อมาจุท่าสองเขียวนะครับ จุท่าสองเขียวแล้วนะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่หนึ่งบาทแปดสตางค์แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบสี่สตางค์นะครับ เหลือแก็บอีกค่อนข้างเยอะนะสำหรับตัวจุธานะ ตัวถัดมาฟอร์ดตู้เต่าบินเรานะ ตู้เต่าบินบินเป็นพญานาคเลย <laughs> เป็นบินเป็นบั้งไฟเลยเนี่ย เออ คนที่มีของ ถือต่อไปนะครับ ถือต่อไปเรื่อยๆนะ ช่วงที่มัน รันเนี่ย เราก็รันยาวๆไปนะครับ เราก็รันยาวๆไปนะสำหรับตัวฟอร์ด ตอนนี้ อ่ะ เราเลื่อน stop loss มา ไว้ ล็อกกำไรไกลๆหน่อย สามสิบเก้า บาทนะครับ stop loss ไว้ที่ สามสิบเก้า บาท เออ แนวต้านถัดไปนะ ห้าสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์หกสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์นะสำหรับตัว Ford นะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้นะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจนะ แล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่หน้าเพจ YouTube ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อ่านกราฟไม่เป็น อยากอ่านกราฟได้นะ ซื้อหุ้นไปตามช่องกูรูเซียนเทพต่างๆ หรือว่า ซื้อตามช่องของผมอะไรเงี้ย ก็ถ้าอยากอ่านกราฟเป็นสามารถเรียนรู้ได้นะ อายุไม่เกี่ยวนะครับ อายุไม่เกี่ยว มีแค่ใจก็พอนะ เคยซื้อขาย อ่า มีบัญชีหุ้นนะครับ ก็สามารถ เรียนได้นะ ไม่มีอะไรยากเกิน การ เรียนนะครับ มีใจเนี่ยก็ทำได้หมดแหละนะสำหรับใครที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะครับ อ่านกราฟได้หาจุดเข้าซื้อหาจุดขายได้นะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ